ได้กล่องเก็บของ ได้กล่องเก็บของมาใหม่ครับ เปิดเข้ามาปุ๊บนี่เป็นอย่างนี้ครับ เป็นเก็บของนะแล้วก็มันสามารถที่จะพับได้นะถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเก็บพับ อืมเป็นแบบนี้ แล้วก็ พับออกมาเป็นแบบนี้นี่ โอเคไหมครับเวลาเขาแพ็คใส่มานี่ก็เป็นอย่างนี้เลย ใส่กล่องมาเป็นแบบนี้ครับอืม นี่คือเวลาที่เขาแพ็คใส่กล่องมานะ เพิ่งแกะให้เห็นกันเมื่อกี้ครับอ่าเขาแพ็คใส่กล่องมา ถือว่าแบบ ทีแรกก็งงเฮ้ยทำไมเขาใส่กล่องมาเป็นแบบนี้แต่พอแกะออกมาอ๋อเข้าใจเลยครับนี่ จะมาเป็นแบบนี้ ให้ดูนะว่าใส่มาได้ยังไง เป็นแบบนี้ครับ ดึงออกมาปุ๊บจะเป็นแบบนี้ แล้วก็เอาออกมา ก็จะกางออกแบบนี้ แผ่นตัวนี้ก็จะเอาใส่ลงไปข้างในนะครับ ใส่ลงไปข้างใน สามารถเก็บของได้ครับข้างในเก็บของได้เป็นแบบนี้นะ ใส่ลงไป เป็นที่นั่งได้ ผมหนักอยู่นะ ตัวผมไม่ได้ถือว่าเบานะถือว่าหนักเลยนะครับหนักอยู่ที่ เจ็ดสิบกิโลแปดสิบกิโลนะครับนั่งได้ถือว่าโอเคเลยเด็กๆเขาก็นั่งได้นะครับเอาไว้นั่งตรงนั้นตรงนี้ ถือว่าตอบโจทย์นะ อืม สองร้อยกว่าบาทครับผมลองไปหาใช้กันดูครับมีหลายสีครับอันนี้ผมชอบสีนี้ ลวดลายการ ออกแบบของเขาถือว่าใช้ได้ครับผม ดูกันใกล้ๆนะนี่ เป็นแบบนี้ อืมข้างในเป็นอย่างนี้ สวยงามเลยนะครับ เก็บของได้เป็นที่นั่งได้ด้วยครับผมไปหาใช้กันดูนะ โอเคมาก